สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เกมที่อยู่ในคอมนะคะ แต่เป็นเกมที่อยู่ในมือถือแล้ว ซึ่งตอนนี้นะคะปอก็มีข่าวดีค่ะสำหรับใครที่อยากเล่นแต่ว่าไม่มีคอมนะคะ ตอนนี้นะคะเจ้าเกมนี้เนี่ยเขาได้เพิ่มมาในมือถือแล้ว เพื่อนๆนะคะสามารถเข้าไปโหลดได้ใน Android ได้เลยนะคะ หรือว่า iOS นะคะ คือเขาแบบว่ามีให้โหลดทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนะ และก็ปอเนี่ยชอบตรงที่ว่าเราสามารถปรับค่าของ เอฟ พี เอส ได้ด้วยนะคะ คือถ้าเราเนี่ยคิดว่ามือถือของเราเนี่ยแรงก็สามารถปรับเป็น หกสิบ เอฟ พี เอส ได้เลยนะทุกคน มาดูว่าถ้าเป็นในเวอร์ชั่นมือถือแบบเต็มตัวแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ คือแบบดีใจมากเลยทุกคนหูและนี่ก็เป็นหน้าต่างของสัปดาห์ที่หนึ่งนะ เออเราสามารถกดตัว E ได้เลยนะ และนี่ก็เป็นห้องนอนของเรานะคะ เพื่อนๆ เห็นตุ๊กตาที่อยู่บนนั้นปะ คือตุ๊กตาพวกนี้นะคะ จะเป็นตุ๊กตาที่แทนผู้สร้างนะคะทุกคน หรือว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเกมนี้นะ นี่คือห้องของเราเนี่ยยังคงเหมือนเดิมเลยนะคะ มีเฟอร์นิเจอร์ครบเลยค่ะ คอมพิวเตอร์ ตู้เสื้อผ้า ทีวี เตียงนอนนะคะ อันนี้คือเป็นเสื้อผ้าจ้าทุกคน อ๋อ นี่คือเราเนี่ยมาเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าปอเนี่ยโหลดมาเล่นในคอมนะคะ คือการบังคับเนี่ยบอกเลยว่าจะยากกว่าในมือถือนะ เออ อ่ะอันนี้คือเป็นห้องน้ำหรือเปล่า ใช่ทุกคน อันนี้เป็นห้องน้ำค่ะ คือเราเนี่ยก็เข้ามาอาบน้ำ เข้ามาดูห้องน้ำได้ด้วยนะ เออ ลดอยู่เด้อ ไปจ้ะ ลงมาดูข้างล่างกันดีกว่านะ อันนี้เป็นโซนห้องรับแขกนะคะ ก็จะมีทีวี มีเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะ แล้วอันนี้คือห้องอะไรวะ ไหนขอดูหน่อยนะ อุ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้คือเป็นห้องชั้นใต้ดินนะคะ มีเก้าอี้เหมือนกับในเกมยันเดเระเลยอะ แต่ว่าไม่ใช่นะคะ เขาแค่ทำคล้ายๆกันเนาะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เป็นโซนห้องครัวนะจ๊ะทุกคน เราสามารถไปที่เท้าได้ด้วยล่ะ อุ้ยน่ารักมากเลย อุ้ย คือถามจริงว่าอันนี้คือเป็นในมือถือจริงปะแก คือเขาทำออกมาได้เหมือนกับในเวอร์ชั่นในคอมเด๊ะๆเลยอะ แล้วคือภาพนะคะสวยมาก ลื่นด้วยนะคะ ไม่กระตุกเลยแม้แต่นิดเดียวนะจ๊ะทุกคน ว้าย อย่าชนหนูนะคะ เอาล่ะ มาดูว่าที่นี่นะคะสามารถเดินทางไปไหนได้บ้างนะจ๊ะ เออเหมือนว่าด้านหน้าปอเนี่ยจะมีที่วาร์ปหรอ อะไรอะ งั้นไปค่ะ อ้ายอย่าชน อ๋อ อันนี้คือเป็นสถานีรถไฟนะคะ ไปค่ะ เฮ้ย มีชั้นใต้ดินด้วยเหรอ ไหนขอดูหน่อยนะ อ๋อ ก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะ คือปอจำได้ว่าเราสามารถนะคะไปทำงานหาเงินได้ด้วยนะ แล้วก็ตัดผมได้ด้วยปะ แต่ว่าเท่าที่ปอดูดูแล้วเนี่ย คือไอจุดวาร์ปเนี่ยเหมือนว่าจะมีแค่ตรงเมื่อกี้นี้นะ ใช่ปะ คือตอนนี้นะคะปอหาไม่เจอเนาะ งั้นเดี๋ยวปอขอวาร์ปนะคะไปที่โรงเรียนเลยก็แล้วกันนะคะเพื่อนๆ หุยมาแล้ว หุยสวยมากเลยอะภาพในเกมน่ะแก เออเดี๋ยวนะ ตอนนี้นะคะก็กดตัว E นะคะเพื่อเก็บกระเป๋านะคะอุ้ยดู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 สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตัวละครนะคะก็จะประมาณนี้เลยนะคะเนี่ย เฮ้ย ผู้หญิงคนนี้คือแบบว่าลักษณะท่าทางเนี่ยเหมือนกับจะเป็นโอซานะเลยนะเนี่ยสาวผมส้มถุงเท้าสีส้มนะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะปอขอมาที่การตั้งค่าก่อนนะ คือปอต้องการปิดเสียงเพลงค่ะ อ่า ประมาณนี้ เราก็เราสามารถปรับภาพได้หลายคุณภาพเลยค่ะ จะเป็นภาพโลปานกลาง ภาพสูงสุดก็ได้นะ จะบอกว่าเมื่อเราเนี่ยปรับภาพให้สูงสุดนะคะ คือเกมอะลื่นมากทุกคน แล้วก็สามารถนะคะเพิ่ม Shadow ได้ด้วยนะ อ๋อ แล้วก็ปรับขนาดหน้าจอได้ด้วยจ้า นี่คือแบบว่าตั้งค่าได้หลายอย่างเลยนะคะเนี่ย แกเอ้ย มีร้านค้าด้วยเหรอ อันนี้เป็นยาพิษเนาะ ราคา สี่พัน เยนเลยอะ คือแบบแพงมากเลยน่ะ มียานอนหลับด้วย มีน้ำมันด้วยนะคะเนี่ย โอ้โห ถือว่าแบบเป็นเวอร์ชั่นในมือถือที่สามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากๆเลยนะคะ ดูเหมือนว่าสมาชิกทั้งโรงเรียนนะคะ จะมีแค่ประมาณนี้หรอ แต่ปอว่าไม่น่าใช่นะเนี่ย คือปอว่ามันน่าจะมีเยอะกว่านี้นะทุกคน เอาล่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือเป็นห้องของเรานะคะ เราสามารถกดตัว E นะคะ เพื่อนั่งเรียนได้นะ แล้วก็ทีนี้เพื่อนๆอยู่ไหนหมดนะ มีคุณครูด้วยนะคะเนี่ย สวัสดีค่ะคุณครูค่ะ โอ้ยตายแล้ว แต่ว่าคุณครูนะคะ แอบตัวบักนิดหน่อยนะ เพราะว่าตัวกับเก้าอี้เนี่ยนั่งไม่ตรงกันเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ แหม มันก็ต้องมีผิดพลาดบ้างนะคะทุกคน ดูเหมือนว่าคนอื่นเนี่ยน่าจะอยู่นอกโรงเรียนกันนะคะ นั่นไงปอเจอแล้ว นี่ พวกเขาจะอยู่ตรงแถวๆนี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ อุ๊ย โอ้โห นางนี่ เดินท่าอะไรเนี่ย ใส่ไปใส่มาหน้าตบเหลือเกินค่ะนางนี่เนี่ยนะแต่อยากรู้ว่าคนไหนคือคนที่เราแอบชอบวะคือปอลืมแล้วว่ะทุกคนเอ่อด้านนี้นะคะเป็นห้องน้ำค่ะฟึบก็คือเราเนี่ยเข้ามาได้นะคะอะไรอ่ะเราเปลี่ยนสภาพได้ด้วยทุกคนเดี๋ยวดูนะกดตัว R ค่ะเพื่อนุ่งกระโจมอกนะแล้วก็กดตัว F หรออ๋อ นี่อันนี้คือเป็นชุดกีฬานะคะ ปอจำได้ว่าตรงนี้นะคะเราสามารถกำจัดคนได้ด้วยนะแกไออ่างเนี้ยเออสวัสดีค่ะมาดูว่าเรากดคุยได้ไหมเอ้าคุยไม่ได้เหรอหวัดดีหวัดดีนี่ไงคุยได้ด้วย คือสามารถคุยได้นะคะแล้วก็ทำ quest ได้เออนี่เป็นการทักทายนะคะทุกคนอันนี้คือเป็นชมรมดอกไม้นะคะกว้างมากเลยอ่ะจะบอกว่าด้านขวาล่างของปอนะคะเราสามารถกดปุ่มนะคะเพื่อดูอุปกรณ์ที่อยู่ในโรงเรียนได้นะเห็นปะก็จะมีกระมังไม้ถูพื้นแล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่อยู่ในโกดังด้วยนะคะก็คือสามารถมองเห็นได้ด้วยเนาะอันนี้คือเป็นปุ่มเร่งเวลาค่ะเห็นปะเฮ้ยดีมากเลยอะแกอันนี้คือปอเปิดได้ไหมอะเปิดไม่ได้หรอปอลืมไปเลยว่าปออะจะต้องเอ่อเข้าชมรมดอกไม้ก่อนนะคะเอ๊ะคนอื่นหายไปไหนหมดอันนี้เป็นห้องน้ำนะคะขอขึ้นมาดูข้างบนหน่อยนะจ๊ะเอ้ย อ๋อนี่ไง เอาตายแล้วคือพวกเขาเนี่ยมาอยู่ในห้องสมุดกันนะคะแต่ว่าตัวละครเนี่ยแอบบั๊กนิดหน่อยนะคะเนี่ยเฮ้ยทุกคนผู้หญิงคนนี้คือคนที่อยู่ในชมรมเอ่อดอกไม้นี่นาลองคุยสิเหมือนว่าตอนนี้ปอจะได้อยู่ในชมรมดอกไม้แล้วเพราะว่าเมื่อกี้นี้นะคะปอก็คือไปขอเขาเข้านะเอางี้แล้วกันค่ะเดี๋ยวปอขอลองดูก่อนว่าปอสามารถเข้าไปในโกดังได้หรือยังนะคะคิดว่าน่าจะได้แล้วนะนี่ไงได้แล้วว้าวก็คือในนี้นะคะก็จะมีเลื่อยมีน้ำมันด้วยนะคะ อุ้ยเอาแล้วสิเอาแล้วสิอืมเดี๋ยวปอจะมาลองเล่นดูนะคะตรงนี้คือแบบว่าคนอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ อุ้ย แล้วก็ เรากำลังถืออุปกรณ์ชิ้นใหญ่มากๆเลยค่ะตอนนี้พวกเขากำลังทำอะไรอ่ะกำลังวาดรูปหรอ ว้ายเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคนน่ากลัวมาก เฮ้ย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 โอ้โหเสียง อุ้ยตายแล้วน่ากลัวมากๆเลยว้าย กระโดดเกาะหัว โอ้โหทุกคนคือแบบดูดิสยองมากเขาแบบมีความใส่ใจนะเพราะว่าเขาเนี่ยพยายามทำให้เอ่อภาพหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะออกมาแบบไม่ให้รุนแรงนะทุกคนก็คือแบบว่าปิดรอยเลือดปิดนู่นปิดนี่อะนะเออเดี๋ยวดูซิเดี๋ยวปอจะลองเข้าไปที่ห้องของคุณครูดูนะคะสวัสดีค่ะคุณครูอุ้ยตายแล้วคือคุณครูไม่จับหนูเหรอคะ ฮะ โอ้โห เอาแต่นั่งอู้งานนะคะอะไรจ้าสูเธอนี่มันหน้าหมันไส้จริงๆเลยว้าย โอ้โห เฮ้ยมีคนเห็นว่าไปไหนไปไหน ไปไหนกระโดดเกาะคอแบบนี้เลย <laughs> เออว่าแต่แล้วเราจะหัวเราะยังไงวะทุกคนเฮ้ยคุณครูเห็นแล้ว ไม่นะหนูไม่ได้ทำอะไรนะคะ เออ ก็คือ โดนจับนะคะเพื่อนๆคือจะบอกว่าเกมเนี่ยสามารถเล่นได้เหมือนในคอมทุกอย่างเลยนะแล้วคือปอเนี่ยชอบตรงที่ว่าเกมนี้นะคะสามารถเล่นฟรีโดยที่ไม่มีโฆษณากั้นเลยนะปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นเกมแบบนี้แล้วอยู่ในมือถือนะคะก็จะมีโฆษณาเนี่ยขึ้นขัดใจตลอดเลยนะแต่ว่านี่คือไม่มีเลยนะทุกคนถือว่าดีมากๆเลยนะคะและเพื่อนๆนะคะอย่าลืมไปโหลดเล่นกันนะคะคือปอว่าดีมากๆเลยค่ะคือสนุกเลยนะเอาละค่ะวันนี้ปอก็ได้มารีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันให้ปอเยอะๆนะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน